Right, สใบพี่น <before> okay, ้องเบิ่งส่งค <isation> <identified> ือๆนะพี่น้องไอ้แม่นหรอจั๊กเออแม่นแล้วโอ้ได้มาแล้วพี่น้องเอ่ออยู่ตรงนี้เท่าไหร่ละน้องซุยพี่น้องเอ้น้องดาวไอ้เขาสุ่มก็ใบหนำเมียว เาสิซูมเขาจนเอาจนหนาจนเจียวเป็นเห็นรูมกลมทมออกเหสปาเกี้เหิ่งเมื่อยวะน้ำเมียวไปเตะบ้านเขาบ่เตะบ้านเขาบ่เื่อยนี่ผู้บ่ารลายเด้อบ่บอซุมวางแผนไว้แล้วเขียนตารางไว้แล้ววันวันศุกร์เป็นมือเตะนี่อาจารย์เขาหากัมาพี่น้อง มาแต่สั่งสุดว่าแม่นๆมาแต่สั่งสุด2 โลโก้ท no ีมน้ำใส่โลโก้ทีมแฟนเสื้อสีแดงเขาลืมถ่ายใช่เสื้อนะพบาเขามันห้ส่งไปเอาลบเขาถ่ายไปหาเขาทางวันแอปให้ส่งโลโก้ไปให้บเพราะท่านในซองของเขาได้ออกมาแล้วพี่น้องออกบ้านอุปกรณ์เขาแล้วแต่ขาดเสียแต่สั่งได้คุนทำเลย คือเนีเป็นของเจ้าในี่ิบหาสุดเอาของเขาเงี้ยนี่สุดนหกเต้ซิบหาสุดกรรมการหาเป็นเศร้าสุดเฉพาะเงีเงี้ยเศาุงหบเป็นเป็นาสุดธหเลยไอ้ถอยเราเอาต่างหาของเราแต่ว่าเดียวกันไอ้ถอยกับ10ิบสุดสี่ิบหาหมอบ้านไงหบ้านนี่หาน่อยออแ มัดจำเสือเข้าไปเลยื่อยวะเสือกับมาจมัดจำเสือนยังอยู่ตรงนั้นกับพวะกไปไปพอดีไป่อก็ไปถอยในห้างจัาก,กันไอ้ถอยเนีน่ยบบนอลกลาซะเจ้าของห้างน,นะเ<อ>ลยว่าบนต้องยากแล้วนะแต่ราคานี่ยราคานี่รวมเลตัวหนึงสี่สิบห้าพันสี่หพันแล้วก็มาคุณมึงแร่บนลานเช็ดเช็ดุตัว สิบห้าสี่สิโตไปแล้วเนาสามสิบห้าอ้อของเจ้านี่ก็สิบหาของนักกีฬาของเฮี้ยนสิบห้าที่สาใส่กรรมการทีสหาไม่ถอยสิบสุดเป็น4บนสบหาอ๋อแน่นตัวะของอ้ของหมถอยแล้วก่นจัาเรื่องแคี้ยังต่างหากกันแต่คุณทันสิหาก่อนคูณันหาเนาะคณหาสุดสี่คุณแต่ลืมถามเรากรรมการนหอดบี่สบี่กรรมการบัมีลโค่ไปนี่นด กาี S <S <expand> <an ct i que> mm ่ไหจะอห่อนแต่ต่ไรที่ีนบิางก็คุณ็เต็มรสามล้านหาแสนสี่สิบพันกีบหนึงล้านหาแสน่สิบพักีโอเคหนึ่งาตอนนี้มันพันหนึงมันเหร่สามแสนสองแปันเนาะสามแสนอรสามแสนสงแปดพันประมาณสล้านใบ ลายเป็นเนบาทประมาณสี่ลาเกือบหาพันอืมโอเคอาไเืแบเอาไปแกก็ได้อกพันหนอเน0 0นึงไอแลกได้สามแสนสามแสนามสิบอะไรวะสามสิอยนึงก็เออพันหนึ่งนะสามแสนชอาเพราะชอาแป๊บแอยู่ห่างเนาก็ไปแลกบ้างเงินเนาไปแลกไปเข้ามาสิไปหมัดจำทีแรกแ็พอดีไปพอกับม่ถอยจังหวะไหมัดจำเนย ออกวนงามอะไวะแต่คืออะไรนะเฮาอะไเฮาไปมอบวันเร่งเงินไปมอบรบนี้เอองนาตกเปนเงินประมาณไคเจ้าชิมอบะได้ออกถามเจ้าก่อนถามเจ้าก่อนแล้เจ้าชิมอบะได้เอกแล้แต่พอมีตเจ้าก่อนอ้าวแก็ตอมตามตัวแล้วไม่หมดจะได้ไม่หมดจะได้ก็ได้่นนอ้พ่ออยู่สมุดสมุดสมุดตามใจเจ้าก่อนสมุด ใ,ใจเจ้าสมุดท่นนา,าน,นเอาทอานออกเขาเป็นเจ้าที่เจ้าจากมอบเอาอ้หมอนบอ้แบบสมอบแบบ,บบอบแวะให้ครบเลยแหลคือแบบาชุดอะไรอกเกินสี่พันเนาะสี่พันบาสี่พป้ายสี่พันปอ่ามอบหาพันไปเลยค่ะแล้วก็กดีเด่นเราบ้านนั่นยอร่อยแต่ก็ชุดมากนากสแลวเาชุดัวโตแล้วกับสีมอบชุดกับโตอีกคือึนถ่ยหา หพันแ้วก็มื่นนี้มองหาพันหรอแต่า็ต้อเ,เก่าก็ตัวจันหืพันทบพัน,น,น,นเป็นมกเป็นกแท่าเลกไ้เส้นหนึ่เดินขาขัาข้นจะมองหาพัเนาะมหาพัน,น,น,พน,นตัดสะโพกขาเสื้อ ถ้าจะพขาเสียเรืออยู่แสนนนี่อุลงประตวนี้อุลงปรตเขาอุง้เป็นสี่แสนเรือสี่แสนแต่ว่ามันตัดขาบางบานตัดขาวันขางบ้านก็หาอยไปเรือประมาณสองแสนปลายสามแสเือประมาณนี้พอดีแหละพองามพอดีงามจะีตัวเด้สินี่เราบอกตานรนบอกตาเลการนกับตาเ บอนีบอลยังไงยุ่ฝ่าบอเบาบอลบ่เขา้ส่แต่ว่าเขาใส่ลูกอลยุ่ฝ่าใครว่าเขาใส่ใครยุ่ฝ่าเด็กมันกับมนต้องแพ้เรามันกอปเกตี้นะอะไรนากกาบอกกันเลครบ้านเจะเาดีแ่าเจ้าบ้าเจ้าอะไรแล้ววะ อ๋อแต่ม้งเรถอยน้าหมดนั่นแหอ่าใครรที่มาสายตัวนั่นแตละบุหูนั่นแหครั้งแรกไอ้นี่ผูโตมีผู้ส่งการอะไรนะแต่ยังนี้ใครนี้ผูตัวนี้เนี่ยมันในเบิ่งที่ผ่านมาอ่ะเบิวต์5 5วงเกียนที่ไานบริเวณนั่น ตังไห้ตังเบิงแม่เึ้นมึงเด้อเงินเดินตัวหาพันนี่ที่พ่อพอดีตเขาเขาฝากมาจากเนกกาอะไรก็เงินสืฝากมาจากเาวิ่เดินาชว้ซื้อน้ามเจ้าซื้อน้ามเจ้าแล้วซื้ข้เจ้ากิน ขาสุดน้คนไอ้คนฝางมากนะคนดีแหละก็ขาัน้านึาคนไอ้ขิมนสนาเนี่ยขนมหายมาเลยตอนนั้นหายมาแล้วไอ้ตัวตัวลอยหนึ่งี่มห้ทขิมสนานี่ หมาะมันเลยบอกเลยว่ายังเนาะมีถามหมมนเนาะถาเหมามือูและไม่อวาถาเนาะเดี๋ยวถาขามันต้องที่มุ้งเงี้นาวหานข้าวหาเพาะขาวหนเฉพาะที่มุงเง้ยนทีเดียวใ้ที่ยิน ทีีประโยชน์ยังเนาะเอาชนที่นื่นอาเง้ทีน้ก้า้า่อ้าเอาหอาเพราะว่าเดี๋ยวเสียเสียทีมเ้อันทงเฮียนเ้าแพ่เนาะสมมติอกับสีปลอดใจเเนาะแต่ว่าเ้ากับนคเงี้ยกับนาถ่าดทีสมุดายทีงเฮียนในแซมอาจะมีเงินสนเราจะมีเงนพิเศษอีกเราบอกกันวน ขนาดเสือเนี่ยขนาดนั้นขนาดเสือนี่เขาไปเสนอมวอเส่านี่เขาว่าเสือสุดแรกเลยเฮ็ดมากเลยให้นักเตะเบิ่นเลยพวกเขาเตะคือดินเงียนให้เขาเบิ่นเลยหลังจากที่จบงานเราได้รายได้มากเลยจังมาเฮ็ดเสือไหวโยงเฮียนเหมือนค้อเมริการบมือนบูฮาร์ได้บูฮารเสือไหวโยงเงียนเอาไปเลยใครพูดนังไงใครเก็ว่าไปด้ยเสือเขาเจะไหวโยงเฮียนแต่ว่าปกติในช่วงนี้คือช่วงนี้มันควรจะเอาให้นักเตะ ผู้ใดที่เขาเตะไงที่มึงเห็นเขาห้เขาเลยเสือกเออแต่ว่านี่เป็นบูหายเป็นหายรเองียแล้วแต่เพิ่นเขามอองเงีแล้วแต่เพ่อนพิเรนแล้วเพิ่นสิมหาสุดหรหรือท้าเราสุดเนาะเทั้งสุดม่งเงี้ยเนาะเสุดน่องเงี้ยผ้หายิมหาขอในได้จะกสุดสองสุดท้าเขาทไ้ได้น่เอออ๋อหกระตูนแล้วเอาไมไองเงียนะมีแต่ มีต่ข้าเหีข้ยวเต็งเยข้าเียดเข้าสิบโแตะขาบโแตะเลยเหี้ยด้าวเฉพาะข้าวสุดนี่ค่ะน่ะขาเสียดีข้อลำเจ้าและจกสุดสองสุดเดียตัวสั่งหรือเาเบอร์มตัวใส่ยังงี้มืท่านส่งเขาให้ส่งรายละเอียดตำลังตัวนี่งอ๋อสั่งออขาเหีด้าแลยไตรงนี้น่ใจต้องให้กำลังใจที่สนักับตรงเี้่นนเป็น ฮัลโหลพี่น้องมืดแล้วไอ้คอจุกชิดลงเพียงสมิ่งเดียพี่น้องเด้อพอกันไหมชิน้าขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเนาะ่านมุสโคมแล้วก็ร่านผู้ที่สนับสนุนเนาะด้านกีฬาจนมืดเลยพี่น้องเลยผมอยากเห็นเลยมื่อื่นเงาผมกับชิดเต็มมื่อื่นเต็มในเบื้องต้นเออชิดเต็มชิดเต็มมื่อื่นนี่น้องมื่อื่นนี่รอรอส้มอะไรเลยชิมีฐานพี่ใหญ่หลายๆ้าฐานเนาะที่มาหัวม่ำนึ่อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องบาย